โอเคครับผม สวัสดีครับ JustKylez นะครับ วันนี้เรามาเล่นบอมกลแมทเกมนะ ก็ rate อาวุธไม่เกิน เจ็ดจุดห้า ดาวนะครับผม เขาวิ่งไม่เกิน ยี่สิบห้า เลือดไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ นะ แล้วผมเอาปืน Cold cicada มาเล่น ไม่รู้จะเล่นได้ไหมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
การโล่มาแล้ว
ผมบอกเลยว่าปืนนี้มันมีประวัติ ไม่ด้วยผมเจ็บ
ฝากระเบิดสักฝากระเบิดสักครู่ผมนึงเข้าไปเอง
สวยสวยสวย บีวางได้บีวางได้บีวางโดดมาโดดมา
ใครก็ได้ใครก็ได้ลงไปวางแทนผม อ่าฮ่าฮ่าฮ่าผมโกงถ้าอะไรภูมิปลาโป่งไม่เข้าโล่ดูดี
กลางกลางกลาง ถอยไปเลย ห้องเอมั้ง
ๆลองลองเคลียร์ครับตอนนี้
โอ้โหแล้วทำไมเราดันกันขนาดนี้วะเนี่ย
ไม่ต้องผมเล่นเอง อะไร ยิงเลยยิงเลย ฮัลโหล
<laughs> อะไรวะเนี่ย
เขาเขาเขาเอาโป่งปาดผมมาผมกันโล่ไงกันไง
<laughs>
ควรจะตายไปแล้ว
ไปเราไปเรามาเมื่อกี้ก็ไม่ได้หนึ่งครับก็น่าจะไหลไปอย่างนี้เรื่อย
บ้า ไอ้เหี้ยมัวแต่พิมพ์ เขาสุ่มเขาสุ่มอยู่ในเกิด
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
ที่เขายกโลกกันเมื่อกี้บาร์ไม่เข้านะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเกิดเยอะ พี่โลให้คุณหมอเอาหน่อยครับ
ระเบิดตก
โอ๊ตเข้าเลย เพื่อ
โอ้โหเน้นดันไว้ <laughs> รีบรีบรีบก่อนก่อนที่เขาจะตั้งตัวได้
คุ้มกันมือระเบิดไว้
อ่ะระเบิดผมไม่เอา
<laughs> ไปไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง ต้องเข้าให้ไหวครับเข้าช้าปุ๊บ ตายแน่ไอหวังตายแน่
เดี๋ยวไปว่าผมแปดให้บนห้องเอ
钱
ออก ผมเจ็บ
ไปสามโอ้โหปืนนี้มีประวัติผมบอกเลย เกิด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  เอ้ยอยู่ในเกิดเลย
ป้องกันจุด A และ B ไว้
เราไม่รู้ว่าเราจะอัพลักได้ขนาดไหนครับ
โล is everything in the hell
ลองบาร์ลองวะ <laughs>
พูดถึงบาร์ก็มีคนโดนไปที่เรียบร้อย
โอเคผมเจ็บ
โวนหน่อยเร็ว
เอ้ยยาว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 ร้านป้าร้านป้าข้างหลังเข้าหลังเข้า เหลือเหลือเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งตาย สวย
ยิงโล่ไม่เข้าแต่ถ้ามันบา
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทางวิ่งนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปบีไปแล้ว
เข้า บอกไว้แค่นี้แหละ เดี๋ยวเรา ออกผมวิ่งไปหา
ไปสาม เฮ้ยมันปืนบั๊กอ่ะโอ้โห หน้าหน้าหน้าบีหน้าบีเสียดายก็เป็นปืนบั๊กครับเมื่อกี้ถ้าไม่ใช่ปืนบั๊กเขาส่วนเราไม่หายนะเพราะมันมันแบบบั๊กแบบยิงตรงแบบเลเซอร์อะไรครับ
ไปลงมา ตามเลย
โดนบาไป
เหมือนคุณจัดร้อง คุณไม่ตาย
แล้วเบิร์ตกยาวเร็วเร็วเร็ว
กำลังเสริมไปเราคู่
ลองบาลองบา
ระเบิดออก ฮัลโหลไม่ไม่มีการกันแก๊สได้ยังไง
เอา หลุมหลุมหน้ามง
ได้ไม่เป็นไรหรอกมันนี่อ่ะแต่โลอยู่ อ้าวสองคน
อุ้ยเหลือเหลือเหลือสอง เฮ้ยบาบาบาไม่ได้ไม่ได้นี่บานี่บา
เอ้ยบาบาบานี้ไม่ได้บานี้ไม่ได้ผมตายแทงไม่ได้แทงบาน้ำตาลได้เดี๋ยวไม่ใช่กับบานี้
ระวังหลังเข้าด้วย
ผมฝากผลเอหน่อยนะ
โอเคเรา set smoke ไว้
ครับไอ้ที่ทำอย่างนี้
สวยกัน
ปีตก ยิว
เอ้ยเจ็บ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  มันโดนปืนตรงปาด
ขวา เข้ากลางแล้วเข้ากลางแล้ว แต่เขาตั้งตัว
เอ้าปาแฟดผิด
เกิดนะ
ปาแฟดผิด
ไหนมาละสบายใจละ อ่า
โอ้โหแล้วกูไปไหนไม่ได้
ฮัลโหล เอ้าทำ
ก็จะเข้าบีนะ
ผมข้างหน้าเอง
ระวังโดนระเบิดนะ
เช็ค
เขาเข้าบีเขาเข้าบี
ระวังโดนระเบิดใจเย็นใจเย็น
ร้านเคลียร์ร้านเคลียร์
อาจจะต้องเปลี่ยนเป็น
มีมีเสียงบาร์ บีบีอยู่กับผม
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวปาแฟดเข้าเดี๋ยวปาแฟดเข้าถอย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 
ระเบิดออก คือเขาสี่คน โล่มเอาไม่อยู่
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยโอ้ควันอีกถอยก่อนถอยก่อน
ระเบิดออก
มีฮิวไหมขอฮิว
ผมไม่มีอ่ะ ขับไปขับไปแล้ว ได้
จะจะขอฮิวหน่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คุยกับธนูหน่อยแล้วกันนะ คุยกับธนูหน่อยแล้วกันนะเจ๊เจ็บโดนธนูไปแล้ว
สวยสวย
สวยสวยสวย
กำลังไปกำลังไป
สวยสวย
กำลังนัวกำลังนัว
เคลียร์
อ้าวหมดแล้ว
เคลียร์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  ไม่ธรรมดาอยู่นะ
เราเล่นเน้นไว เล่นเล่นเล่นแบบไม่คิดอะไร
ใส่หมดไม่สนลูกใคร
เออไม่ไม่คิดอะไรทั้งนั้นอะ
เอาแทงไปด้วย
ไม่มีแผนอะไรทั้งนั้นนะ
เราต้องวางไหนบอกว่า
บีน่าจะง่ายกว่า
เอ๊ะ
แปดแปด
โอ้โห
เช็คยาว
เออเหลือสิบเหลือสิบบุมยาวป่ะสวย โอ้ยจะทะลุยิงข้างบนห้อง A มีห้อง A มีกันตามขึ้นไปตามกันตามขึ้นไป กันตาม A ขึ้นไปกัน ลองบาร์นะลองบาร์นะ
โอเคหกคิวมาแล้วครับตัว support มาแล้วครับ
ผมไม่ได้สุ่มบาร์แล้วผมอยากเล่นปืนนี้ปืนนี้มันมีประวัติเราก็อยากเล่นไง
เดี๋ยวผมเข้าไปดูบีฮะ
โอเค
บีมาบีมาปาระเบิดนำเลย
ยำ ปักปักบนห้องบนเอหน่อย
ออกไป
เก็บเสียงหน่อย
โอเคเล่นดูอยู่
ลองไปเอ้ยไปซื้อการ์ดกันกับระเบิดไอ้การ์ดกันแก๊ส
บีเงียบ
แก๊สแก๊สแก๊สหน่อยกันนะ
ข้างหน้ากันมีตัวหนึ่ง ไม่เกิดเขา
ไกลต้องยัดระเบิดอะ
บาร์ที่กระสุนนั่นแหละเคาน์เตอร์ผมได้ไม่มีอะไรมากหรอก
มาแล้ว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 
อุ้ยโอ้โหเฮียเข้ากระสุนดีแล้วกูโอ้โห
ล่างมีล่างมี
ร่างบีห้อง ห้องบีเขา
สวยสวยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ
คุมไว้คุมไว้คุมไว้จะวางระเบิดคุมไว้คุมไว้คุมไว้
ป่วนกลางให้เดี๋ยวป่วนกลางให้
คิวหลังเสาหลังเสา
ยาวมียาวมียาวมายาวมายาวมาเล่นยาวมา
หลังเสาสู้จะเลี้ยงอ่ะ
เต็งจัดอยู่กับผม
วางระเบิดแล้ววางบีวางบีวางแล้ววางแล้ว
กลางวิ่ง
เขาดันมาเนี่ย
ดักอุโมงค์หน่อยดักอุโมงค์ให้หน่อยดักอุโมงค์
ดักอยู่ดักอยู่ กลางวิ่งมาแล้วกลางวิ่งมาแล้ว
เกมมาแล้วเกมมาแล้ว เจ็บมากพี่
โรน
แปดให้พี่
โอ้โหโรนไม่ทัน ห้องบีเขาครับ
สองตัวปีปีสองตัวปีสองตัว
กำลังไปกำลังไป
อ๋อถึกไว้
หมอแข็งตัวไว้หมอ
หลัง
แข่งตัวไป
ปั้นให้แข็ง
กำลังไปกำลังไป ฟันได้
ยิงไม่โดน
โทษโทษโทษ
ชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้ว
พี่จะดัง
ไอ้หันไม่ทันหันไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาไม่เอา
แต่บ้านเรียกถ่วงเวลา ลองบาลองบาลองบา
บาร์น้ำตาลผมไม่กลัวหรอกผมกลัวบาร์ก้นบ้านนี่แหละตอนเนี้ย
ผมกลัวนี่แหละบาตรงนั่นแหละ บาร์สุดแน่เลย
เหมือนจะ
อยู่ตรงนี้
มีมีสุ่มมาอยู่
โอ้โห
นี่ไง
บาร์สุกบาร์สุก โอเค
มาป่ะมาป่ะ
เขาอยู่เขาเรียกว่าช่องบันไดของเขาอ่ะ
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เอาวางเอเหรอ
อืมอืมอืม
คุณเลน
วางเอเหรอ
บีมาบีมาบี
กำลังไปกำลังไป
บีคนเดียวบี
โอ้ไม่ตาย
ทำดีแล้วครับทำดีแล้ว
อยู่มองอยู่มองกับหน้ามง
เขาวางเปิด
หลังเขามาครับ
เฮ้ยหันไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอกาสมีน้อยอย่าปล่อยให้หลุดมือ
โดนบายยิงเฉย
กลางกลางบาลอง
เดี๋ยวผมปาแฟดเดี๋ยวผมปาแฟดไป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  ครับไม่มีแฟด
อย่ามานะอย่ามานะ
โอ้โหไอ
โดนตรงไหนอะ
ปืนบักปืนบักยาวมายาวมา
ไอเขาเรียกระเบียงเขาอ่ะเขาต้อง
มาแล้วโค้ดมา
ไม่ไม่ไม่มันเป็นระเบียงอีกฝั่งนึง
อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ลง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 ไปคือโดนแน่ๆยิงเขาได้ไง
ต้องร้อน
อย่านะ
โดนโถม
เนี่ยปืนบักอ่ะ
กลางเจ็บมาก
ขานะ
หลบไม่เห็นได้เลย
วางบีได้วางเลย
วางแล้ววางแล้ว
ป้องกันให้ถึงที่สุด
ยาวยาวบน A บน A บน A กับกลาง
เอากับระเบิดให้เขาหน่อย
สวยครับ
โอ้ตรงกลางพี่ คนเดียว
โอ้โหกับระเบิดสองลูก
สองหน้าบีสอง
ไปหน้าแล้ว เราไปเราไป
โอ้โห อยู่หน้าหน้าวีอยู่ในอยู่ในห้องในห้องสองตัว
ถ่วงเวลา ถ่วงเวลาไว้
สี่ตัวแล้ว
ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลา อ้อมหลัง
พระเอกมาจนได
ไม่มีไม่มี
้ คนเวลาจะใช้ตัวแสดง
เราได้แล้วได้
เขาโดนหน้าหลังไม่เป็นไรเขาโดนหน้าหลังยิงกดก็พอแล้ว
โอเคโอเคเขาอยู่นี่เขาอยู่ที่ผม
โดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิชโดนแซนด์วิช
สวยครับ
ทำได้ดีมาก
ปืนนี้มันมีประวัติ
ป้องกันจุด A และ B ไว้ อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
ที่ที่บอกว่ามีประวัติก็คือปืนนี้มันมีช่วงที่หน้าเว็บมันบั๊กครับ และแบบว่าต้องเติมเงินเพื่อได้ปืนนี้เนาะแต่ว่ามันกดให้รับได้ คนเขาไม่กดกัน โดนแบนกันแบบ เกือบเกือบทั้งเซิร์ฟ ต้องเติม ลองนะลองนะ
เอาหมอหมอหมอไปรูดหมอลูกพี่โบ ระเบิดตกไหมครับ
เอาโทษปาแฟดไปโดน
ไม่เห็นนะ ดูหลังผมไม่หน่อยเดี๋ยวผมกลัวหลังเข้า
อยู่น้ำพุอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนั้นรูดเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นรูดอย่างนี้จริงๆเนี่ย Money.
อยู่เกิดเขาหมดเลยเกิดเขาหมดเลย
我错多错多钱。
หมอ โอเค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 
เฮ้ยหมอยังเอาอะ หมอยังเอา โอ้อยู่นี่
ปืนอย่างนี้ยิงได้สี่คน โอ้โห โคตรทึ่ง
เกิดเกิด สวยครับโอ้โหเราก็ดันกันสุดเหมือนกันนะ เคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
บอกแล้วเขาทำไปที่ไหน